ระวัง อ้าวดูทีปะเนี่ย
ใช่ ฉันตามหานายแทบแย่เลยเนี่ย
เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะ First thing first มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับค่ายกับค่ายนี้เนี่ยฮะ
เขาย้ายค่ายน่ะ
เฮ้ยอื้อหือ แกจะลากใจอย่างนี้เลยนะ นั่นใครอ่ะ
ไอ้หนู
ข้างหลังเรา
ไอ้หนู
อะไรคะ
ไปให้พานไปส่งเปล่า
ไอ้ก็เรียกคอนแทคเลนส์อะเห็นแถวแถวบ้านมีอยู่อะแค่มาเปลี่ยนใส่เฉย
อย่ารบกวนอะไรเธอเยอะแล้วกันแต่อย่างน้อย
มือตรงคอนเน็กที่เป็นรูปจานดาวเทียม
โอ้เฮ้ยถอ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 ยฉันเนี่ยไม่เห็นละ ระวัง ระวังดิ ด้านหน้าหนึ่งเล็กมือหน่อย โอ๊ยเจ๊ วัด
หนีเร็วหนีเร็วหนีหนีหนี
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้น
ซอมบี้ซอมบี้บัต
พิกัดไหนแจ้งมา
บัตบัตห้าเก้าหกใกล้หา
ดูไหม
ออก
ไหวไหม
ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว